Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to ตา
เอา เอาไปตาหน่อยเร็วเร็ว
อาตาครึ่งหนึ่ง
เฮ้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาทำมัฟฟินช็อกโกแลตนะคะ วันนี้เราจะทำมัฟฟินช็อกโกแลตเป็นถ้วยๆกันค่ะ สูตรนี้ได้ประมาณเจ็ดถ้วยนะคะ เราจะมาร่อนในส่วนของแห้งกันก่อนค่ะ ก็คือจะมีแป้ง อันนี้แป้งผสมผงฟูเบกกิ้งโซดา แล้วก็ ผงโกโก้ค่ะ ร่อนรวมกันไปเลยค่ะ ร่อนพักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเราจะมาผสมในส่วน
ของเหลว
ก็คือจะมีไข่สองฟองนะคะ ตามต่อด้วยน้ำตาลค่ะ วันนี้เราจะร่อนน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลของเราเป็นก้อนค่ะ จะได้ตีได้ง่ายๆนะคะ ถ้าของใครน้ำตาลละเอียดดีไม่เป็นก้อนก็ตีได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นตะกร้อมือตีนะคะ ผสมวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ ตีส่วนผสมนี้จนน้ำตาลละลายดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ในส่วนของแห้งที่เราร่อนผสมไว้ลงไปได้เลยค่ะ ส่วนผสมจะหนืดขึ้นนะคะ เราก็ผสมให้เข้ากันดีจนหมด เม็ดแป้งนะคะ ให้เข้ากันดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเป็นใช้พายแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะใส่ช็อกโกแลตชิพค่ะ เราจะใส่ช็อกโกแลตชิพ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ อันนี้แล้วแต่ ชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อย นี่เราใส่เต็มที่เลยค่ะ อันนี้สูตรเรานำมาจากสูตรแม่บ้านสเปนนะคะ เท่านี้เองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ถ้วยคัพเค้กกันค่ะ ในสูตรที่แม่บ้านสเปนเขาบอกไว้จะได้เจ็ดถ้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำออกมาเราจะได้ใส่แล้วจะได้กี่ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปวอร์มเตาแล้วเดี๋ยวเราเทใส่ถ้วยกันค่ะ เราวอร์มเตาไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ จากนั้นเราก็มาตัก บัตเตอร์ใส่คัพเค้กได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้สกู๊ปไอติมค่ะ ตัก บัตเตอร์ไป สามส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ วันนี้คัพเค้กเรามีไซส์นี้ค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่า จะได้สักกี่ ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะคะ ของเราได้ทั้งหมด เก้า ถ้วยนะคะ อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับขนาดของถ้วยแต่ละบ้านที่มีนะคะ เราก็เกลี่ยหน้าให้เท่าๆกันดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็โรยช็อกโกแลตชิพด้านหน้าเพื่อตกแต่งอีกทีนึงนะคะ นิชามีเม็ดเรนโบว์อยู่ เดี๋ยวเราลองเอา เม็ดเรนโบว์มาตกแต่งดูบ้างด้วยนะคะ ว่าจะออกมาสวยไหมคะ ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปนำเข้าอบกันค่ะ นำเข้าอบแล้วนะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันนะคะ เช็คสุกนะคะ
ยัง
ไม่มี เศษแป้งติดแล้วนะคะ ถือว่าสุกเป็นอันใช้ได้ค่ะ พักไว้ให้เย็นค่ะ
สุกออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดใส่ถาดค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นเค้กวันเกิดของตาจ๋านิชานะคะ แต่ว่าเราจะมาลองเปิดชิมกันดูก่อนค่ะ สรุปเวลาที่เราอบในวันนี้นะคะ เราใช้เวลาไปประมาณ เกือบเกือบสามสิบนาทีค่ะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านเนี่ยก็คือไม่เท่ากันนะคะ เพียงแต่ว่าเราเช็คสุกโดยเอาไม้จิ้มฟันจิ้มไปตรงกลางค่ะ ถ้าว่าไม่มีเศษอะไรติดก็เป็นอันว่าสุกนะคะ เราเอาออกมารอบแรกเนี่ยยังมีเศษติดเปียกๆอยู่แล้วก็เอาเข้าต่อค่ะ อีกต่ออีกสักห้านาทีแล้วเราก็ออกมาเช็คดู ถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วก็สุกเป็นอันใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ
ว้าว ข้างในฉ่ำมากเลยค่ะ เราอัดช็อกโกแลตชิพให้แบบจุกๆเลยนะคะ ฉ่ำมากเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ลองทำตามดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตกแต่ง แบบไหนมีเทียนมีป้าย Happy Birthday เราก็ปักได้เลยค่ะ สูตรนี้หวานไม่มากค่ะ ยังไงลองทำกันดูนะคะ